วันนี้ BESTER EATS จะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟร้านเด็ดในโชคชัย 4 กันที่ร้านอ้วนเย็นตาโฟ เจ้าเก่าหาดใหญ่ ร้านนี้เขาเปิดมากว่า 25 ปีแล้วนะคะ ทีเด็ดของที่นี่คือเขาจะใส่กุ้งทอดลงไปในเย็นตาโฟค่ะ และเขาให้เครื่องเยอะมากมาแบบจุกๆเลย กินแล้วรู้เลยว่าใช้ของดีมีคุณภาพ เราสั่งเป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟ มาเสิร์ฟถ้วยใหญ่เลยค่ะ น้ำซุปมีความหวานแล้วก็จะมีรสชาติของเต้าหู้ยี้เข้มข้นเลยทีเดียว เขาให้เครื่องเยอะมาก มีทั้งลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลาไม่มีความคาวเลย เลือด ปลาหมึกกรอบ ลูกชิ้นปลาเส้น เกี๊ยวกรอบ เต้าหู้ทอดกรอบ และกุ้งทอดตัวนี้คือดีมาก เป็นทีเด็ดของเขาเลย ยิ่งตอนที่กุ้งทอดซับกับน้ำซุปนะคะ คือฟินมาก และเราก็ยังสั่งกุ้งทอดชุดเล็กมาเพิ่มอีก กินให้จุใจไปเลย เขามีให้เลือกทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่ เราสั่งชุดเล็กมาได้ประมาณ 5 ตัว เขาทอดมาเหลืองกรอบ ตัวแป้งเขาจะปรุงรสมาแล้ว มีความเค็มนิดๆ กินเล่นเพลินเลย ใครมาแถวนี้บอกเลยต้องแวะร้านอ้วนเย็นตาโฟเจ้าเก่าหาดใหญ่ พิกัดร้านอยู่ที่โชคชัยซอย 52 นะ มาแถวนี้ต้องแวะให้ได้เลย